พระอาจารย์ตะวันครับ ผมขอสอบถามหน่อยครับ ทำไม ผมเห็นคนเหมือนซากศพเลยครับ เวลากินข้าวในโรงอาหารจะอ้วกครับ
คนที่ เห็นคนเหมือนซากศพได้เนี่ย คือคนที่เคย บำเพ็ญกรรมฐานมานะ ท่านเรียกว่าอสุภ สัญญา นะ อสุภสัญญา เคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น นะท่านยสกุลบุตรท่านเป็นเศรษฐี นะลูกเศรษฐีทุกๆวันก็จะมีมหรสพ เที่ยวเล่นกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน นะ วันนั้นแกตื่นขึ้นมากลางดึกนะท่านเศรษฐีเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึก นะ ทุกคนก็ เมื่อก่อนตอนกลางวันสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สนุกสนาน เพลิดเพลินลื่นเริง นะแต่พอตื่นมามองไปเนี่ย คนนั้นก็นอน ผ้าหลุดคนนั้นก็นอนน้ำลายไหลบ้าง นะคนนั้นก็นอนไม่เป็นท่าเลยอย่างเงี้ยนะ ดูไปดูไปแล้วเหมือนอยู่ท่ามกลางป่าช้าเหมือนซากศพ เหมือนอยู่ท่ามกลางเต็มไปด้วยซากศพกาดเกลื่อนเต็มไปหมด นะ เป็นสัญญาเรียกว่าอสุภสัญญาที่เราเคยทำมาก่อน นะเป็นนิสัยที่เคยบำเพ็ญมาในการก่อน นะ ท่านเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่ท่านจะ มาเห็นแบบนี้ได้เนี่ยท่านเคยไปช่วยเขาล้างป่าช้าในการก่อนในภพก่อน ในชาติก่อนๆของท่าน นะไปล้างป่าช้าขุดป่าช้าขุดซากศพขึ้นมา ทำการเผานะอุทิศส่วนบุญทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะ พอได้เห็นอย่างนั้นมันก็ เลยติดอยู่ในภายใน นะความรู้ภายนอกกับความรู้ภายในไม่เหมือนกันนะ ความรู้ภายนอกเนี่ยเป็นความรู้ที่ผ่านตาใช่ไหมผ่านอินทรีย์ผ่านตา ความรู้ภายใน เป็นความรู้ ที่อยู่ในสัญญา มันทำงานร่วมกัน ทำงานร่วมกันความรู้ภายนอกกับความรู้ภายใน ความรู้ภายนอกเนี่ย คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไร เป็นความจำชั่วคราว นะ แต่ความรู้ภายในเนี่ยเป็นความรู้ที่ลึกลงไป นะ ถ้าเราสังเกตเนาะ บางครั้งตอนที่เราหลับตาเราก็ปิดไปแล้วทุกอย่างเรา พักผ่อนไปหมดแล้วใช่ไหม แต่มันยังมีความฝันเกิดขึ้นมาได้ มันทำไมยังมีเรื่องราวเหล่านั้นทำไมยังมีภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นมาได้อันนี้มันเป็นความทรงจำส่วนลึก นะเรียกว่าผู้รู้ นะเป็นความจำ มันจะเห็นรายละเอียดต่างๆ อยู่ภายใน บางทีเราก็จะไม่รู้ ความหมาย นะเพราะเรื่องราวมันเยอะมากเลย นะแค่ในภพนี้แค่ในชาตินี้เนี่ย เรายังจำเรื่องราวได้ไม่หมดเลย นับภาษาอะไรกับชาติก่อนๆนะแค่ในเรื่องราวในชาตินี้ นะเรายังแบบเมื่อปีนั้นโหแค่จะอาทิตย์ก่อนอย่างเงี้ย แค่เดือนก่อนอย่างเงี้ยมันก็ สุดวิสัยแล้ว แต่อะไรที่มันบำเพ็ญมามันก็จะมีนิสัยวาสนาแสดงออกมาให้เราได้เห็น นะอย่างเช่น เรื่องการไม่เอาเปรียบคน เรื่องน้ำใจ นะเรื่องความรับผิดชอบต่อตัวเองสิ่งเหล่านี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเห็น คนเป็นซากศพเนี่ยก็เป็นเรื่อง อสุภสัญญาเหมือนกัน นะคืออยู่ในสัญญาความทรงจำ จำได้หมายรู้ที่เราเคยเห็นมาแล้ว นะ